พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยงานด้านการสกัดกั้นยาเสพติดพื้นที่ชายแดนภาคเหนือตอนบนโดยร่วมหารือกับพลโทนฤทธิ์ถาวรวงศ์แม่ทัพน้อยที่ 3 และผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคเหนือรวมทั้งกองกำลังผาเมืองตำรวจภูธรภาค 5 สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 แล้วค่ะได้เดินทางไปเยี่ยมฐานปฏิบัติการบ้านนอแลตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่และฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพื่อติดตามสถานการณ์ยาเสพติดบริเวณแนวชายแดนไทยเมียนมาค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุนะครับว่าจากกรณีที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้จัดตั้งหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ภาคเหนือได้กำหนดให้มีพื้นที่พิเศษที่จะต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นใน 11 อำเภอของชายแดนด้านจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายโดยมีพลโทนฤทธิ์เป็นผู้บัญชาการซึ่งการจัดพื้นที่พิเศษจะช่วยแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติทั้งการสกัดกั้นสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ด้วย ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ในรอบ 50 ปีเพราะที่ผ่านมาไม่เคยใช้วิธีการนี้มาก่อนครับ
ทั้งนี้ค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 จนถึงปัจจุบันค่ะกองกำลังผาเมืองได้สกัดกั้นการลักลอบเข้ามาแล้วจำนวน 497 ครั้งจับกุมผู้ต้องหาได้ 600 คนยึดยาบ้าได้จำนวน 55.8 ล้านเม็ดไอซ์น้ำหนัก 2,007 กิโลกรัมและยาเสพติดชนิดอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากค่ะเรียกได้ว่าผลงานนั้นแน่นมากเลยนะคะ
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่เราสามารถเป็นหูเป็นตาในการสอดส่องนะครับและก็เรื่องของการแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดได้เช่นเดียวกันครับ
ใช่ค่ะ